ตอนที่ 57 ผนึกของหลินจือเหยียน ที่เรือนเดี่ยวของหลินจือเหยียน เย่เหวยเพิ่งจะเดินเข้ามาในสวนรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมบริสุทธิ์ที่พัดมา จึงหันไปมองสวนดอกไม้ข้างๆเห็นสวนดอกไม้ที่ปลูกดอกทิวลิปสีม่วงและดอกไม้แปลกๆหลากหลายชนิด ดอกทิวลิปสีม่วงนี้ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรเย่เหวยเคยเห็นที่ชายเสื้อของหลินจือเหยียน อาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างคล้ายกับเป็นตราของตระกูล เย่เหวยสูดลมหายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่นขึ้นกลิ่นหอมของดอกทิวลิปสีม่วงนี้ ทำให้เย่เหวยนึกถึงความงามที่สะกดใจของหลินจือเหยียนเงยหน้าขึ้นมองประตูที่อยู่ไกลปิดแน่นอยู่ หลินจือเหยียนเคยกล่าวไว้ว่าเย่เหวยสามารถมาหาหลินจือเหยียนที่นี่ได้ตลอดเวลาเย่เหวยเดินมาถึงหน้าประตูเคาะประตูสองครั้งเบาๆ
อะไรกันหรือพี่จือเหยียนจะไม่อยู่กันนะ
เย่เหวยคิดอย่างสงสัยทันใดนั้นที่ห้องฝึกภายในเรือนมีเสียงของคลื่นพลังหยวนรุนแรงดังขึ้น ปง ราวกับมีกระแสลมโจมตีเข้าที่จิตใจทำให้เย่เหวยเลือดปั่นป่วนพุ่งขึ้นมาถึงลำคอจนแทบจะกระอักเลือดออกมาทางปาก
เป็นคลื่นพลังหยวนที่แข็งแกร่งมาก แต่ทำไมคลื่นพลังหยวนที่แข็งแกร่งนี้จึงออกมาจากในเรือนของหลินจือเหยียน ถึงหลินจือเหยียนจะก้าวหน้าเป็นจอมยุทธคงไม่อาจปล่อยคลื่นพลังหยวนที่บ้าคลั่งเช่นนี้ได้ อีกทั้งคลื่นพลังหยวนนี้เป็นคลื่นกระเพื่อมสูงขึ้นและสูงขึ้นเรื่อยๆคล้ายกับมีการต่อสู้ หรือด้านในจะเกิดการต่อสู้ขึ้นกันนะ
สีหน้าเย่เหวยเปลี่ยน
หรือหลินจือเหยียนกำลังจะเจอปัญหา
เขารีบยื่นมือออกมาผลักประตูห้องด้านหน้าที่ปิดอย่างแน่นหนาเสียง ป้ง ดังขึ้นเห็นเพียงแสงจ้าแสบตาประตูขึ้นที่ประตู อัครเซียนแต่ละวิถีเคลื่อนที่อย่างเร็วไร้ทิศทาง เย่เหวยรับรู้ได้ถึงพลังที่สะท้อนกลับของอัครเซียนนี้จึงถอยหลังไปหลายก้าว เรือนเดี่ยวของสำนักหนานซิงถูกผู้ใหญ่ระดับสูงของสำนักหนานซิงประดับอัครเซียนข้อห้ามไว้เพื่อให้แค่เจ้าของสามารถผลักประตูเข้าไปได้ อย่างเช่นเรือนของเย่เหวยจะต้องเปิดด้วยวิธีที่ถูกต้องไม่อย่างนั้นคนอื่นก็เข้าไปไม่ได้ต้องมีการพัฒนาถึงขอบเขตอี้หยวนจึงจะสามารถบังคับเปิดเข้าไปได้ เย่เหวยเริ่มตื่นตระหนกจากคลื่นพลังหยวนนี้เขารู้สึกถึงพลังกดดันที่น่ากลัว พลังนี้แทบจะทำให้เรือนของหลินจือเหยียนพังลง
จะทำอย่างไรดี
เย่เหวยขมวดคิ้วหลินจือเหยียนอาจต้องเจอกับอันตรายอะไรอยู่ก็ได้
ไม่สนใจแล้ว เปิดเลยแล้วกัน
สายตาของเย่เหวยจ้องประตูที่ปิดแน่นมือซ้ายค่อยๆยื่นออกมาเขาเคยเห็นว่าหลินจือเหยียนเปิดประตูนี้อย่างไร เขามีความทรงจำนี้การเปลี่ยนแปลงของอัครเซียนบนประตูนี้ไหลเข้ามาในหัวของเย่เหวยอย่างชัดเจนเย่เหวยทำตามความทรงจำนั้นขยับอัครเซียนสองวิถี เสียง คลิก ประตูถูกเปิดออก
สำเร็จแล้ว
เย่เหวยพูดอย่างยินดีขอเพียงจับจุดได้ อัครเซียนที่ล็อกอยู่นี้จะถูกปลดได้ไม่ยาก แน่นอนว่าถ้าหากก่อนหน้านี้หลินจือเหยียนไม่ได้พาเขามาและเปิดประตูให้เขาเห็นการเคลื่อนไหว ในตอนที่อัครเซียนเปลี่ยนแปลงและจดจำมันอย่างไม่รู้ตัวเย่เหวยก็จะไม่สามารถเปิดประตูนี้ได้ ในใจเป็นห่วงความปลอดภัยของหลินจือเหยียนหลังจากที่เปิดประตูได้ก็วิ่งเข้าไปในห้อง พรึบ เย่เหวยเป็นผู้ฝึกตนสีดาราแล้วเคลื่อนไหวตัวไม่มากก็ถึงชั้นสอง มุ่งไปทางห้องฝึกยุทธยิ่งเข้าไปใกล้ห้องฝึกยุทธเย่เหวยยิ่งรู้สึกถึงพลังที่น่ากลัว ราวกลับกระแสน้ำของคลื่นสึนามิทำให้เย่เหวยหายใจไม่ออกเพราะแรงกดดันนั้น เสียง ปัง เย่เหวยผลักประตูห้องฝึกยุทธ เย่เหวยยังคิดว่าเขาจะได้เห็นฉากต่อสู้ของคนสองคน แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่คาดคิดคือในห้องฝึกยุทธไม่มีผู้ใดกำลังต่อสู้ ตรงกลางของพรมขนาดใหญ่หลินจือเหยียนนั่งขัดสมาธิเงียบๆอยู่ตรงนั้น คลื่นพลังหยวนที่น่าขนลุกนั้นแผ่ออกมาจากตัวนางไม่มีผู้ใดกำลังต่อสู้เลยสักนิด เกลียวคลื่นพลังหยวนที่น่าขนลุกนี้แผ่ออกมาจากร่างกายของหลินจือเหยียนอย่างนั้นหรอกหรือ เย่เหวยงุนงงไม่คิดว่าพอเข้ามาแล้วจะต้องมาเห็นอะไรเช่นนี้ตอนที่สายตาของเขาจ้องร่างของหลินจือเหยียนก็เอ๋อในทันทีจึงยืนอยู่ที่เดิมอย่างเก้ๆกังๆหลินจือเหยียนสวมเพียงชุดผ้าไหมโปร่งเมื่อท่วมไปด้วยเหงื่อทำให้ชุดโปร่งจนแทบจะมองทะลุได้แทบจะมองเห็นกล้ามเนื้อผิวหนังที่เรียบเนียนและเป็นประกาย รูปร่างที่สมบูรณ์แบบที่สะกดใจคนของหลินจือเหยียนปรากฏที่เบื้องหน้า สายตาเขาจ้องมองผิวที่ขาวนวลหน้าอกที่สูงเนินมองเห็นได้ลางๆเอวที่เรียวขอดที่ช่างดึงดูดรวมถึงการฝึกฝนอย่างหนักและขาที่เรียวยาวล้วนเผยเสน่ห์ที่น่าหลงใหลออกมา ไม่ว่าบุรุษผู้ใดเมื่อเห็นภาพนี้เกรงว่าจะไม่อาจละสายตาได้ ตอนนี้เย่เหวยจะเข้าไปก็ไม่ได้จะไม่เข้าไปก็ไม่ได้ หากเข้าไปก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้กับพี่จือเหยียนอย่างไรดี หากไม่เข้าไปยังรอตรงนี้ต่อไปก็ประมาท ตอนนี้สีหน้าของหลินจือเหียนเผยความเจ็บปวดออกมาดูเหมือนผงเผ้าที่หลุดออกจะเปียกโชกไปด้วยเหงื่อหยดเหงื่อไหลไปตามเส้นแล้วหยดลงไปดูแล้วนางไม่น่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ดูเย้ายวนรันจวนใจ มองรูปร่างของนางที่โดนเม็ดเหงื่อที่หยดลงไปจนเสื้อผ้าโปร่งแทบจะมองเห็นเนื้อในใบหน้าของเย่เหวยแดงชา ไม่รู้ว่าหลินจือเหยียนเป็นอะไรถึงได้ปล่อยเกลียวคลื่นพลังหยวนที่แข็งแกร่งเพียงนี้แข็งแกร่งกว่าผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน หากเป็นจอมยุทธธรรมดาเกรงว่าจะถูกพลังนี้ทำให้ร่างกายฉีกขาด เมื่อเห็นอารมณ์ที่เจ็บปวดของหลินจือเหยียนเย่เหวยลังเลในใจเป็นกังวลไม่รู้ว่าตัวเองควรจะออกไปดีไหม หากพี่จือเหยียนฟื้นขึ้นมาพบว่าเย่เหวยอยู่ที่นี่ ทั้งยังมองสิ่งที่ไม่ควรไม่รู้ว่านางจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ในตอนที่เย่เหวยกำลังลังเลอยู่ ทันใดนั้นคลื่นกระเพื่อมของพลังหยวนที่มหาศาลแผ่ออกมา โดยมีหลินจือเหยียนเป็นศูนย์กลาง ตอนนี้อัครเซียนแต่ละวิถีบินออกมาจากร่างของหลินจือเหยียนจำนวนนับไม่ถ้วน และเยอะขึ้นเรื่อยๆ อัครเซียนจำนวนมากส่องแสง และหมุนรอบตัวหลินจือเหยียนแผ่ประกายแสงสีม่วงที่แสบตา ประกายแสงสีม่วงนั้นส่งไปที่ใบหน้าที่ขาวผุดผ่องเป็นยองใย ทำให้นางมีกลิ่นที่หอมบริสุทธิ์ราวกับเทพธิดาบนสวงสวรรค์ อัครเซียนหลายร้อยพันวิถีนี้เกิดเป็นคลื่นน้ำบนขนาดยักษ์ อัครเซียนแต่ละวิถีล้วนลึกลับอย่างมาก อัครเซียนเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าอัครเซียนของวิชาเทพเซียนระดับลึกลับอยู่มาก
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมในร่างกายของหลินจือเหยียนจึงมีอัครเซียนมหาศาล นี่เป็นวิชาเทพเซียนอะไรกันเนี่ย
เกลียวคลื่นพลังหยวนแผ่ออกมาจากวิชาเทพเซียนผนึก เย่เหวยเริ่มจะเข้าใจอะไรขึ้นมาทันที
ที่แท้การพัฒนาของหลินจือเหยียนไม่ใช่แค่ระดับจอมยุทธธรรมดา การพัฒนาของนางส่วนใหญ่ล้วนถูกปิดผนึกไว้ ยากที่จะจินตนาการได้ หลินจือเหยียนในสภาวะที่ไม่ถูกตราปิดผนึกไว้ การพัฒนาจะน่าอัศจรรย์ใจขนาดไหนกันนัก
สายตาที่ซับซ้อนของเย่เหวยมองหลินจือเหยียน ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเบื้องหลังของหลินจือเหยียนไม่ธรรมดา แต่เขาพบว่าเขายังดูเหมือนจะดูถูกหลินจือเหยียนเกินไป เบื้องหลังของหลินจือเหยียนเกินกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก ลึกลับซับซ้อนอยู่หลายขุม ตั้งแต่รู้จักกับหลินจือเหยียนมา เย่เหวยเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อหลินจือเหยียน สนิทชิดเชื้อกับสตรีอย่างหลินจือเหยียนเกรงว่าจะไม่มีผู้ใดไม่ใจเต้น เย่เหวยพยายามที่จะยกระดับการพัฒนาเพื่อที่จะได้เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับนาง ถึงตอนนี้เย่เหวยจึงได้พบว่าเขายังไม่แข็งแกร่งพอ ถ้าอยากจะไปให้ถึงระดับของหลินจือเหยียนเขาจะต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิม
ข้าจะไม่ยอมแพ้
เย่เหวยคิดอย่างแน่วแน่ ทันใดนั้นอัครเซียนขยายใหญ่ขึ้น ปล่อยคลื่นพลังหยวนที่แข็งแกร่งราวกับพลังที่น่ากลัวของสึนามิ ตอนที่ 58 ขอโทษ คลื่นถาโถมของพลังหยวนที่น่าขนลุกเกิดเสียง ปัง เย่เหวยถูกแรงสั่นไหวกระแทกลอยไป ความเจ็บปวดจากการโจมตีที่กระทันหัน ทำให้เขารู้สึกราวกับอวัยวะภายในกระจัดกระจาย เย่เหวยรีบกินยาตันเข้าไปนั่งขัดสมาธิอยู่ไกลๆเพื่อฟื้นฟูพลังหยวน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน
เย่เหวยมองอย่างสงสัย มองหลินจือเหยียนที่นั่งอยู่ไกลๆอย่างไม่ขยับ เพราะความเจ็บปวดใบหน้าที่แสนงามของนาง จึงดูหน้านิ่วคิ้วย่นทำให้เย่เหวยเห็นอกเห็นใจ
หลินจือเหยียนในตอนนี้จะต้องได้รับความเจ็บปวดที่หนักอึ้งแน่
ในตอนนี้อัครเซียนจำนวนมหาศาลเหล่านั้นก็หดตัวกลับมา ค่อยๆจางเข้าไปในร่างของหลินจือเหยียน คลื่นพลังหยวนที่รุนแรงก็หายวับไปในพริบตา ในเวลาสั้นๆดูเหมือนว่าอากาศรอบๆจะถูกชำระให้สดชื่นใสสะอาด สีหน้าของหลินจือเหยียนทวีความเจ็บปวดมากขึ้นจนเห็นได้ชัด ริมฝีปากสีชมพูอวบอิ่มมีเลือดไหลออกมา ใบหน้าซีดราวกับกระดาษ ร่างกายสูญเสียการทรงตัวในทันทีแล้วล้มลงไปข้างๆ เมื่อเห็นฉากนี้สีหน้าเย่เหวยตกใจรีบยืนขึ้น เดินไปทางหลินจือเหยียนพยุงนางขึ้นมา หลินจือเหยียนในตอนนี้อยู่ในสภาพที่อ่อนแอและไร้เรี่ยวแรงอย่างสิ้นเชิง นางฝืนลืมตาขึ้นมองเย่เหวยถามอย่างอ่อนแรง
เย่เหวยเจ้ามาได้อย่างไรกัน ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
สติของหลินจือเหยียนเลือนลางเต็มทีมือของเย่เหวยบีบแขนของหลินจือเหยียนไว้แน่นในใจสั่น
ชีพจรของหลินจือเหยียนอ่อนลงมากราวกับใยแมงมุมอาจจะหยุดได้ตลอดเวลา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
เย่เหวยสังเกตเห็นแขนทั้งสองข้างของหลินจือเหยียนมีตราผนึกบางๆที่หายเข้าไปในผิวหนังที่ขาวนวล หากไม่สังเกตอย่างละเอียดก็จะมองเห็นได้ยากราวกับเป็นตราผนึกที่ลี้ลับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของหลินจือเหยียน เหตุใดถึงได้เป็นเช่นนี้นะ ช่างเถอะตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดมาก
เย่เหวยรีบอุ้มหลินจือเหยียนพานางไปพักผ่อนบนเตียงนุ่มๆที่อยู่ข้างๆหลินจือเหยียนสวมเพียงชุดผ้าไหมโปร่งที่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อจนมองทะลุสัดส่วนเว้านูนของร่างกายก็มองเห็นได้ชัด หน้าท้องที่ขาวเนียนและแบนราบขาอันเรียวยาวทั้งยังมีเนินอกที่น่าภูมิใจทุกสัดส่วนต่างปล่อยมนต์เสน่ห์ที่ยั่วยวน ทำให้ใจของเย่เหวยเต้นแรงขึ้นแรงขึ้น แต่เย่เหวยไม่มีเวลามาคิดอกุศลเขารีบนำยาตันยุรุ่นที่ช่วยบำรุงจุดชีพจรให้หลินจือเหยียนกินถึงแม้ยาตันยุรุ่นจะธรรมดาและราคาถูกแต่ฤทธิ์ของยามีผลดีเยี่ยมต่อจุดชีพจรที่บาดเจ็บ
น้ำ ข้าขอน้ำหน่อย
หลินจือเหยียนพูดในลำคอเหงื่อไหลย้อยจำนวนมากหลินจือเหยียนจึงอยู่ในสภาวะขาดน้ำเย่เหวยลงไปหยิบน้ำอุ่นชั้นล่างขึ้นมาหนึ่งขวดแล้วพยุงหลินจือเหยียนให้นางค่อยๆดื่มน้ำรับรู้ได้ถึงร่างกายของหลินจือเหยียนที่อยู่ในชุดผ้าไหมเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ เย่เหวยปล่อยพลังหยวนออกมาเล็กน้อยทำให้ชุดที่เปียกโชกนั้นแห้งไวขึ้นใต้เสื้อผ้าที่แสนงดงามทั้งหมดจึงมองไม่เห็นอีกต่อไปเย่เหวยสูดลมหายใจลึกๆแล้วนั่งข้างๆหลินจือเหยียน หลินจือเหยียนหลับไปแล้วหายใจแผ่วแม้แต่ลมหายใจยังอ่อนแอแต่อย่างน้อยก็ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต ในใจของเย่เหวยเต็มไปด้วยความสงสัยตัวของหลินจือเหยียนมีความลับมากมาย ทั้งสถานะที่ลึกลับ ตราผนึกอันลี้ลับไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดหลินจือเหยียนจึงอยู่ที่เมืองเล็กๆอย่างเมืองชิงเหยวนี้ เหตุใดนางจึงไม่อยู่ด้วยกันกับบิดามารดา มองหลินจือเหยียนที่ตาสองข้างปิดสนิทถึงแม้สีหน้าจะไม่สู้ดีนัก แต่ก็ยังมีความดึงดูดใจที่ปิดไม่มิดเย่เหวยจึงคิดขึ้นมาได้ในทันทีว่าจะต้องมีสักวันที่หลินจือเหยียนจะจากเมืองชิงเหยวไปเพื่อกลับตระกูลของนาง เย่เหวยในตอนนั้นจะมีคุณสมบัติที่จะเดินเคียงข้างนางหรือไม่ ในใจของเย่เหวยก็หมองหม่นลงแต่ที่มีมากกว่าจนยากจะข่มไว้คือความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น
ข้าคือศิษย์ผู้สืบทอดของปรมาจารย์อี้ ข้าไม่เชื่อว่าในอนาคตของข้าจะต้องอยู่แค่ในเมืองเล็กๆอย่างเมืองชิงเหยว และข้าไม่เชื่อว่าตนจะทำได้แค่เฝ้าชื่นชมพี่จือเหยียนตลอดไป
หลินจือเหยียนที่อยู่ในสภาวะสลบมีเย่เหวยคอยเฝ้าข้างๆตลอด ทั้งยังป้อนยาตันกับน้ำให้หลินจือเหยียนอย่างไม่หยุดหย่อน ภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของเย่เหวยก็ผ่านไป10 กว่าชั่วยาม ในที่สุดหลินจือเหยียนก็มีท่าทีว่ากำลังฟื้นฟูอย่างช้าๆ ดูเหมือนจะหลับลึกไปนานแสนนาน หลินจือเหยียนราวกับมีฝันที่ยาวนาน นางฝันถึงตำหนักที่กว้างขวางใหญ่โยดฝันถึงสายตาที่เป็นห่วง ของบิดามารดานางฝันเห็นตระกูลของนาง จนถึงตอนสุดท้ายดูเหมือนนางจะฝันเห็นเย่เหวยหลังจากที่มาถึงเมืองชิงเหย่ว ถึงแม้หลินจือเหยียนจะเรียนที่สำนักหนานซิง แต่นางก็อยู่คนเดียวพักคนเดียวมาโดยตลอด ถึงจะมีบุรุษมากมายหมายมั่นในตัวนาง แต่นางก็รักษาระยะห่างเสมอต้นเสมอปลายกับบุรุษเหล่านั้น จนได้มาพบเจอเย่เหวย อย่างแรกหลินจือเหยียนชื่นชมในความสามารถของเย่เหวย ประหลาดใจในตัวเย่เหวยร่ำเรียนความรู้อัครเซียนมามากมาย และยังชื่นชมเย่เหวยที่ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ บางทีอาจเป็นเพราะเย่เหวยอายุน้อยกว่านาง2 ปี หลินจือเหยียนจึงไม่ได้พึงระวังเย่เหวยมากนัก เกิดเป็นความห่วงใยของพี่สาวและน้องชายไม่ทันรู้สึกตัว ในเมืองชิงเหยี่ยวนี้เย่เหวยได้กลายเป็นหนึ่งในคนที่สนิทที่สุดของหลินจือเหยียน หลินจือเหยียนยังฝันอีกว่านางกำลังฝึกฝนอย่างหนัก ตราผนึกโจมตีกระหน่ำร่างกายภายในจนสุดท้ายเกิดวิกฤต ทะเลจิตผิดปกติ พลังหยวนคลุ้มคลั่งนางพยายามชี้นำพลังหยวนจนในที่สุดมันก็หวนกลับมา แต่ร่างกายของนางใกล้จะหมดแรงล้มลง เสื้อผ้าก็โชกไปด้วยเหงื่อจนมองเห็นทะลุ ดูเหมือนจะฝันถึงตรงนี้แล้วเย่เหวยก็เข้ามา ถูกเย่เหวยมองเห็นเรือนร่างภายใต้เสื้อผ้าที่โปร่งบางแล้ว ในใจของหลินจือเหยียนเขินอายและประหม่า
ทำไมถึงได้ฝันแปลกๆมากมายจังนะ
หลินจือเหยียนคิดแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น แสงที่ลอดเข้ามาในตาทำให้นางต้องหรี่ตา
พี่จือเหยียนพี่ฟื้นแล้ว
เย่เหวยถามอย่างดีใจ จึงรีบยืนขึ้น
ร่างกายพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เสี่ยวเหวยงั้นหรอ
หลินจือเหยียนอึ้งเล็กน้อย เย่เหวยอยู่ที่นี่จริงๆ นางจึงคิดได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่ฝันก่อนที่นางจะสลบ นางเห็นเย่เหวยจริงๆ นางก้มหน้ามองชุดที่ร่างกายของตัวเองบนร่างนางมีผ้าห่มคลุมไว้ผืนหนึ่ง ความรู้สึกของร่างกายที่บอกนาง นอกจากชุดผ้าไหมบางๆแล้วนางไม่ได้ใส่อะไรเลย ใบหน้าของหลินจือเหยียนร้อนฉาขึ้นมาทันทีคิดๆแล้ว นั่นไม่ใช่ความฝัน เย่เหวยเห็นแล้วจริงๆ โตมาจนถึงบัดนี้ไม่มีแม้สักครั้งที่จะแต่งกายน้อยชิ้นถึงเพียงนี้ต่อหน้าบุรุษ ในใจของนางซับซ้อนในทันที นางฝึกฝนในเรือนของตัวเองประตูใหญ่ปิดอยู่ เพื่อจะให้กำลังภายในได้ปลดปล่อยเต็มที่ จึงได้แต่งกายชุดผ้าไหมที่โปร่งจนแทบจะมองทะลุ ใครจะคิดว่าเย่เหวยจะรีบร้อนเข้ามาด้านใน เมื่อเห็นการแสดงออกทางอารมณ์ของหลินจือเหยียน เย่เหวยจึงระแวงเขากังวลว่าพี่จือเหยียนจะเข้าใจผิดจึงรีบอธิบาย
พี่จือเหยียนข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าอยู่นอกเรือนรู้สึกได้ถึงคลื่นกำลังภายในที่มหาศาลทรงพลังกว่าขอบเขตจอมยุทธข้านึกว่าท่านจะถูกโจมตี ดังนั้นจึงพังประตูเข้ามาข้าไม่คิดว่า
เมื่อได้ยินคำอธิบายของเย่เหวย หลินจือเหยียนจึงเข้าใจ แต่ถึงเย่เหวยจะไม่ได้ตั้งใจ ร่างกายนางตั้งแต่บนลงล่างก็ถูกเย่เหวยเห็นหมดแล้ว นางจะกล้าสู้หน้าเย่เหวยได้อย่างไรกัน เย่เหวยท่าทีงุ่มง่ามจนจะบ้าตาย ในใจเขากังวลแทบจะทนไม่ไหว หลินจือเหยียนคงจะไม่โกรธเขาจนไม่สนใจเขาอีกต่อไปใช่หรือไม่ ในเมื่อโดนบุรุษ มองเห็นร่างกายเรื่องนี้คงไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆ
ข้าขอโทษ
เย่เหวยก้มหน้าแสดงความขอโทษ จบตอนที่ 58 โปรดติดตามตอนต่อไป